สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมวิธีการรับเงิน หนึ่งพัน บาทเข้า ทรูวอลเลท กับกิจกรรมที่ทางช่องเอิงเอย Channel และทีมงานได้จัดทำขึ้น ให้กับทางเพื่อนๆที่เข้ามารับชมได้ร่วมสนุกและรับรางวัลกับทางช่องเอิงเอย Channel ครับ เอ่อก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆต้องรับชมวิดีโอของเราให้จบเสียก่อนนะครับ จะได้เข้าใจกติกาในการเข้าร่วมกิจกรรมกับทางช่องเอิงเอย Channel ของเราที่ได้จัดขึ้นมาคือ กิจกรรมสอนรับเงิน หนึ่งพัน บาทเข้า True Wallet นะครับ ก่อนที่จะอธิบายกฎกติกาในการเข้าร่วมกิจกรรมรับเงิน True Wallet หนึ่งพัน บาท อ่า ครับสำหรับทางเราได้แยกออกเป็น ห้ารางวัลนะครับ ก่อนอื่นเลย ห้า รางวัล รางวัลละ สองร้อย บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพัน บาทครับ โดยทางทีมงานจะโอนเงินเข้าบัญชี True Wallet ของท่านผู้ชม ที่ทำตามกติกาที่ทางทีมงานเราได้จัดทำขึ้นนะครับ เอ่อสำหรับ ท่านที่ ได้รับรางวัลนะครับ ห้า ท่านนะครับ ถ้าท่านไม่ทำตามกฎกติกาขั้นต้นที่ได้กล่าวมานะครับ ท่านจะไม่สามารถได้รับรางวัลนี้ได้นะครับ ส่วนท่านที่ ทำตามกฎกติกานะครับ แล้วได้รับรางวัล ทางทีมงานเราก็จะโอนเงินเข้าบัญชี True Wallet ของท่านทันทีนะครับ อ่าและหลายๆท่านถามมานะครับ อาจจะพร้อมจับรางวัลในการเข้าร่วมกิจกรรมวันไหนตอนไหน อันนี้นะครับผมตอบเลยเลยครับ ทางช่องเอิงเอย Channel เราจะจับรางวัลเมื่อมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะครับ เมื่อมีผู้กดติดตามครบ หนึ่งพัน คนเมื่อไหร่ เราก็จะทำการจับรางวัล ให้กับท่านผู้ชมทันทีนะครับ ครับ โดยในในการจับรางวัลนั้นปุ๊บเราจะแจ้งรายชื่อพร้อมบัญชี True Wallet ที่เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ย้ำนะครับ เราจะทำการจัดกิจกรรมกับทางช่อง จะจับรางวัลเมื่อมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะครับ เราก็จะทำการจับรางวัลทันทีนะครับ สำหรับกติกาในการร่วมสนุกกับทางช่องก็มีอยู่ สาม ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คือกดติดตามช่องเอิงเอย Channel ของเราก่อนเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดที่รูปกระดิ่ง กดเลือกทั้งหมดนะครับ ที่จะได้ไม่พลาด การเข้าร่วมกิจกรรมครั้งต่อไปที่ทางทีมงานเราจะจัดขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันเรื่อยๆ ถ้ามีการตอบรับที่ดีจากเพื่อนๆนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนที่สองเลยนะครับ กดถูกใจและก็กดแชร์ไปที่หน้าเฟซหรือว่ากลุ่มไลน์ของเพื่อนๆก็ได้ครับ เพื่อให้ เพื่อนๆท่านอื่นได้เข้ามาร่วมกิจกรรม ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางช่องเอิงเอย Channel ของเราเนี่ยครับ และเพื่อให้มีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนไวๆเราจะได้ทำการจับรางวัลให้กับท่านผู้ชมโดยเร็วขึ้นนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ คือขั้นตอนสำคัญเลยครับ ขั้นตอนที่สาม คือทิ้งเบอร์ ทรู Wallet ของท่านไว้ที่ความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้นำไปจับรางวัล ขอย้ำนะครับ ต้องเป็นเบอร์ True Wallet เท่านั้น รบกวนเพื่อนๆนะครับ กดเบอร์ให้ถูกต้องด้วยนะครับ เพราะถ้าผิดขึ้นมาเงินไปเข้าเบอร์ท่านอื่น อันนี้ผมไม่รู้ด้วยนะครับ ครับ สรุปให้อีกทีนะครับ กติกามีอยู่ สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง กดติดตามช่องเอิงเอย Channel ของเรานะครับ สอง กดถูกใจและก็กดแชร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเฟซหน้าไลน์ก็ได้ครับ และขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนสุดท้ายครับ ถือเป็นขั้นตอนสำคัญคือทิ้งเบอร์ True Wallet ที่จะใช้รับรางวัลไว้ที่ความคิดเห็นด้านใต้คลิปนี้นะครับ เราจะนำเบอร์ของท่านนี่ครับมาจับรางวัล เมื่อท่านได้รางวัลเราจะทำการโอนเงินเข้าบัญชี True Wallet ที่ท่านทิ้งไว้นี่ครับ ใครทำตามกติกาที่ผมบอกมาไม่ทันนะครับ สามารถย้อนคลิปดูได้นะครับ หรือไม่ก็ดูที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะทิ้งไว้ ทิ้งกติกาทั้งสามขั้นตอนในการเข้าร่วมกิจกรรมรับเงินฟรีกับ True Wallet ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ครับ เพียงสามขั้นตอนง่ายๆครับ ที่ท่านก็สามารถเข้าลุ้นร่วมลุ้นรางวัลกับกิจกรรมที่ทางช่องเอิงเอย Channel ได้จัดทำขึ้นมา และหวังว่าจะได้รับเสียงตอบรับจากเพื่อนๆ เพื่อที่จะได้จัดกิจกรรมขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เข้ามาร่วมสนุกกับเอิงเอย Channel ของเราอีกครั้งนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องเอิงเอย Channel กันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเอิงเอย Channel ต้องขอลาไปก่อน จะแจ้งผู้โชคดีทั้งห้ารางวัลไว้ที่ความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ทางเอิงเอย Channel ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ